เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนครับผม มื้อนี้สิมาสรุปเลขเด่นโค้งสุดท้ายกันเนาะพี่น้อง ก็คือเด่นตัวใดมาตัวนั้น เห็นบ่งวดที่ผ่านมาเห็นบ่พี่น้อง เด่น1กับ7กับมา1เฮามาจับใส่ตัวร่องนี่แอดกระบอกอยู่แล้วเว้าอยู่แล้ว เอาตัวเด่นมาจับใส่ตัวร่องเห็นบ่มันก็เข้า31นี่พี่น้อง3113นี่เข้าเพราะว่าขั้นที่มาจับ13นี่จังใดคนก็บ่มีผู้ซื้อเลข13เฮาก็มาจับเอา31มันก็เข้านะพี่น้อง1 13 12 14 10จังซี่เห็นบ่พี่น้อง เอาตัวเด่นมาจับใส่ตัวร่องก็คือเข้า31เนาะพี่น้องเพราะว่า เลข13นี่จังใดก็บ่มีผู้ซื้ออยู่แล้วแต่31มันมีผู้ซื้ออยู่นะพี่น้องเนาะมันก็เข้า31พอยังไงคือเข้า31นะพี่น้อง มันก็เข้าที่31
หมวกมึงคือบ่เอา
คือตัวเด่นกับมาเนาะพี่น้อง7บ่มากับมา1เพราะว่ามันเด่น1กับ7เพราะว่าเห็นบ่พี่น้อง มันเด่น1เด่น1กับ7
จากมึงก็เปิดเบิ่งตัว
อ่ะมาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง งวดวันที่1โอ้ยติดอันนี้ง่ายๆเลยพี่น้อง เลข7มันจะบ่พอ6 7ก็รู้กันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ วันที่ก็ได้1 กรกฎาคมมาเบิ่งกันเลยเพราะการเสียเวลาพี่น้อง คลิปมันสิยาวมันสิโดน FC สิบ่เข้าใจสิรูดปืดรูดปืดไก่ มาเริ่มกันจาก สูตรมามืด โอ้ท่านได้เขียนอันนี้อยู่ สูตรมามืดท่านได้เขียน สรุปเลขเด็ดโค้งสุดท้าย เอาซ้ำนี่ล่ะ แต่ทางนั้นมันเขียนออกอยู่ โค้งสุดท้ายสรุปเลขเด็ด เลขเด่น เห็นอยู่เนาะพี่น้อง 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มาเริ่มกันเลยพี่น้อง สูตรมามืดได้5 <coughs> 5 4 3 เดี๋ยวตัวเลขแอดที่สรุปอีกทีหนึ่งนะพี่น้องเด้อเขียวตัดตัวเด่น ปูกุจิก2กับ7 2กับ7แม่บัว แม่บัวหนองบัวลำพู7กับ4อันนี้ของแอดสูตรที่2สูตรที่2นี่9กับ0 9กับ0 ปู38 7กับ2ปู38นี่7กับ2เด้อพี่น้องแต่ตัวเด่น7 2ของพ่อศักดิ์ล่างวิ่งหาได้อพี่น้องของพ่อศักดิ์ ล่างวิ่ง5ของเซียนเทพ9กับ2 9 2ของพ่ออ้วน1กับ5 1 5เลขวิ่งเงินล้าน ของพ่อแต้มนะพี่น้องอันนี้เลขวิ่งเงินแหละ หวยซองเงินล้านหวยซองเงินล้านพ่อแต้ม9 2โอ้ขีดกับพอซื้อ9กับ2ว่าเป็นหยัง ของพ่อยาว พ่อยาว8กับ3 8 3ปู0ปู07 8กับ9แล้วพี่น้องบนล่าง8กับ9 8 9ปูวัดป่าเลขฝันบ่มีเลขวิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เลขฝันเลขนิมิต พ่อคำสกล1กับ2 1 1กับ2พ่อบ้านสวนบน พ่อบ้านสวนนี่ บน7กับ0บน7กับ0ล่าง9กับ4ล่าง9กับ4สิบ่ได้แยกบนแยกล่างได้อพี่น้องเอาแต่ตัวเด่น บ่ได้แยกบนแยกล่างมันแยกบ่ได้ ของพ่อวิชัยบน2ล่าง9พ่อวิชัยนี่บน2ล่าง9แม่กนวล เป็นเลขวิ่งของเพิ่นได้น้องเพิ่นฟันที่6แต่ก็เอาทั้ง3ตัว6 1 2เพราะว่าของเพิ่นมันเป็นเลขวิ่ง ของแม่กระนวลของเพิ่นมันเป็นเลขวิ่ง เซียนมันหน้า บน2ล่าง9เซียนมันนา บน2ล่าง9อันนี้ของพ่อสำเด้อพี่น้อง ของพ่อสำ บน6กับ8ล่าง1กับ4บน6กับ8ล่าง1กับ4เสี้ยนตาทิพย์0กับ3 0 3พ่อยา2กับ4พ่อยา2กับ4 2 4หวยซองเงินล้าน บน5ล่าง0 0 5ของเซียนโอ9กับ2เซียนโอ9 2เจ๊หน่อยคลองหาด บน4กับ8ล่าง6ตัวเดียว บน4กับ8ล่าง6ตัวเดียว โอ้6คืออ่อนเลย อาจารย์ไก่ อาจารย์ไก่9 5 2 9 5 2ปู่38บน2ล่างกับ2กับ6 2กับ6 2นี่ครับเพราะว่าล่างกับ2แล้วพี่น้องต้องขีด2เทีย บนกับ2ล่างกับ2เลขวิ่งเงินล้าน9กับ2แล้วพี่น้อง เลขวิ่งเงินล้าน9 2ปู่ขุน9ตัวเดียวบนล่าง ปู่ขุน9ตัวเดียว ปู่05 8กับ2 8 2 ปู 93ปู93 2กับ5 2 5อันนี้ของแอดสูตร1 1กับ2 1กับ2 1 2ของสร้างคมนี่2กับ3 2 3ครบพี่น้อง ทุกอาจารย์ทุกสำนักแอดเอามาสรุปมัดเอาตัวเด่นมาสรุปเดี๋ยวตัวเลขมืออื่นแอดจังสิมาสรุปอีกทีหนึ่งได้พี่น้องได้ มาเบิ่งตัวเด่นบัดนี้0นี่มี4 0นี่มี4 1นี่มี5บ่เขียนตัวใหญ่ได้พี่น้อง2นี่มี18 2นี่มี18 3นี่มี4 4นี่มี6 5กับ6 6นี่มี4 7กับ4 8 5 9นี่11บ่เขียนตัวใหญ่ได้อพี่น้อง บ่แม่นให้คะแนน ผู้แทน บ่แม่นให้คะแนนผู้แทน มาเบิ่งตัวเด่นบัดนี้ ตัวเด่น2มี18เด่นตัวใดมาตัวนั้นเด้อพี่น้องเอ้ย เด่นตัวใดมาตัวนั้น9มี11เด่น9กับ2เลยล่ะ ตัวเด่น มาเบิ่งตัวร่องบาดนี้ มาเบิ่งตัวร่อง5นี่มี6 5มี6 5 5นี่มี6 1 1กับ8มี5เท่ากัน เอา 1 เอา 8 ตัวรอง 4 4 ก็มี 6 เอาตัวรองคือเก่าเลยพี่น้องเอา 4 ตัว นี่แหละตัวกันตัวรอง ตัวรอง เน้นสุดๆนี่ก็คือ เน้นสุดๆก็คือ 2เอามาจับมาวิ่นใส่ตัวกันตัวรองคืองวดที่ผ่านมาได้อพี่น้องเด้อ เน้นสุดๆ เน้นสุดๆคือ 2ตัวเน้นได้อพี่น้อง 2 กับ 9นี่ตัวเน้นสุดๆ 2 กับ 9เด่นตัวใดมาตัวนั้นได้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมากันเน้นที่หนึ่งเอามาจับใส่ตัวกันตัวร่องก็ได้พี่น้อง52เอ้ย25 21 28 24 95 91 98 94เอามาจับใส่ตัวร่องได้อพี่น้องเอาตัวเด่นมาจับใส่ตัวร่องก็คืองวดที่ผ่านมาเห็นบ่ เบิ่งควบคู่กันไปนำนี่งวดที่ผ่านมา คลิปมันยาวเลย FC เพิ่นสิเบียร์นาย นี่เห็นบ่ เอาตัวเด่นมาจับใส่ตัวร่องมันก็เข้า31เนี่ย เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดก็หามาใส่ จับใส่ตัวเด่น9กับ2เอามาใส่ตัวเด่น9กับ2คอย่ำหรือว่าเขี่ยเอามาใส่ตัวร่องนี่ก็ได้มาจับคู่ตัวร่องก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เอาขอให้พี่น้องโชคดีมันๆเฮงๆปังๆกันสู้ผู้สู้คน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม